ไทยจงเตรียมพร้อมเขมรอาจเปิดศึกอีกรอบ เพื่อดึงคะแนนนิยมผู้นำขึ้นใหม่ หลังตกลงกราวรูด เวลานี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาร้อนระอุยิ่งกว่ากระทะน้ำมันเดือด แม้เสียงปืนจะเงียบไปแล้วตั้งแต่สิ้นเดือนที่ผ่านมา แต่ฝั่งกัมพูชาไม่ได้หยุดเคลื่อนไหว ตรงกันข้าม กลับเพิ่มละครเวทีชายแดนให้ชาวบ้านดูแทนซีรีส์เกาหลีเสียอีก ลองสังเกตกันดีๆครับ ทุกวันจะมีภาพทหารเขมรย้ายปืนใหญ่ ย้ายกำลังพล โยกจากจุด A ไปจุด B จาก B ไป C แล้วก็วกกลับมาที่เดิม คล้ายวงดนตรีลูกทุ่งตระเวนทัวร์จังหวัด แต่ถามว่าเพิ่มกำลังใหม่ไหม ไม่มี มันก็ชุดเดิม ปืนใหญ่ห้างกระบอกเดิม ขนไปขนมาเหมือนรถโชว์เครื่องเสียงในงานวัด จุดประสงค์มีเพียงอย่างเดียวคือ สร้างภาพให้ชาวบ้านตื่นตาตื่นใจ เอาไว้ถ่ายคลิปลงโซเชียล แล้วก็บอกกันว่า ทหารเราเสริมกำลังแน่นหนา ทหารเขมรเองก็ได้ประโยชน์แอบแฝงนะครับ แวะจอดตามร้านค้ากวาดกาแฟกระป๋องกับมาม่าฟรีจากชาวบ้าน บางคนยังได้ไก่ทอดกับหมูกรอบอีกต่างหาก เรียกได้ว่าเป็นการเคลื่อนกำลังแบบมาม่าอิ่มท้องมากกว่าพร้อมรบจริง ๆ แต่เบื้องหลังภาพสวยๆเหล่านี้ มันกำลังสะท้อนถึงความอ่อนแอที่กัดกินกองทัพกัมพูชาอยู่ภายใน ทั้งกำลังพลที่บอบช้ำจากการรบ ห้า วันติดๆ สูญเสียหนักโดยไม่ได้พื้นที่อะไรกลับคืนมา แถมพื้นที่ภูมะเขือ ตลาดอานม้า และอนุสาวรีย์ตาออม กลับพังทลายให้ไทยยึดเอาไปได้อย่างสบายๆ ที่หนองจานก็โดนกั้นรุดแน่นหนา และปราสาทตาเหมือนที่เคยเดินขึ้นลงได้สบาย ตอนนี้ถูกขวางด้วยลวดหนามเต็มๆ สิ่งที่รัฐบาลกัมพูชากลัวที่สุดคือ ความจริง เพราะทันทีที่ญาติทหารเริ่มถามหาลูกหลานที่หายสาบสูญ เสียงบ่นเสียงโวยก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนบางคนถูกห้ามจัดงานศพ ห้ามโพสต์ ห้ามลงสื่อ ผลลัพธ์คือประชาชนรู้สึกว่าโดนหลอก ถูกปิดหูปิดตา และถูกยัดเยียดเรื่องโกหกให้เชื่อทุกวัน อย่าลืมว่าช่วงแรกๆ ก่อนเปิดศึก กระแสนิยมของผู้นำตระกูลหุ่น พุ่งสูงปรี๊ด แฟนคลับบริจาคกันจนพูดถึงจะซื้อเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอฟ สามสิบห้า กันเองได้ แต่พอผ่านไปรบจริง ห้า วัน ผลลัพธ์คือเสียหายยับ ไร้ผลงาน ความนิยมเลยร่วงกราวรูดเหมือนตลาดหุ้นเจอข่าวล้มละลาย คำถามคือเขาจะทำอย่างไรเพื่อดึงคะแนนนิยมกลับมา คำตอบตรงไปตรงมาครับ เปิดศึกใหม่ อย่าลืมว่าในโลกการเมืองเขมร เวลาคะแนนตกไม่มีเครื่องมือไหนทรงพลังเท่ากับการสร้างกระแสชาตินิยม และวิธีที่ได้ผลเร็วที่สุดคือ ชี้ศัตรูภายนอก นั่นหมายความว่าไทยอาจถูกลากเข้าไปในฉากละครอีกครั้ง ในฐานะคู่ต่อสู้ เพื่อให้ผู้นำกัมพูชาประกาศกร้าวว่าเรายังสู้ได้ เรายังปกป้องชาติได้ ปัญหาคือ เขาจะรบจริงได้แค่ไหน กองทัพกัมพูชาอ่อนล้า ขาดยุทโธปกรณ์ทันสมัย ระบบสาธารณสุขก็ไม่พร้อมดูแลทหารที่บาดเจ็บ หลายคนไปนอนโรงพยาบาลด้วยสภาพเหมือนรอวันสุดท้าย ในขณะที่ประชาชนตกงานเป็นแสน เพราะแรงงานที่เคยทำงานในไทยต้องกลับประเทศ แต่ไม่เจองานที่มีรายได้พอเลี้ยงปากท้อง แบบนี้รักชาติจะไปกินแทนข้าวได้หรือครับ ที่น่าจับตาคือ โดรนสอดแนมที่เริ่มบินเข้ามาเรื่อยๆ วันละหลักหน่วยบ้าง หลักสิบบ้าง บางวันหลักร้อย นี่คือสัญญาณว่าฝั่งโน้นกำลังเล็งหาช่องโหว่ พื้นที่ไหนอ่อนที่สุด พวกเขาอาจจะเลือกเป็นจุดเปิดฉากใหม่ได้ทันที ดังนั้นไทยต้องนิ่งแต่พร้อม อย่าไปตกใจภาพที่เขาสับกำลัง สร้างข่าว หรือจัดฉากกินมาม่าโชว์กล้อง เพราะสุดท้ายแล้วมันคือการสร้างภาพทางการเมือง เพื่อกู้ศรัทธาที่หายไป แต่ถ้าเขาคิดจะเปิดศึกจริง ต่อให้เปิดเล็กเปิดใหญ่ ก็ต้องเจอความจริงที่หนีไม่พ้น คือ เอฟ สิบหก ไทยบินเหนือหัว ปืนใหญ่ไทยจ่อเป้าแบบพร้อมยิงทุกเมื่อ สรุปชัดๆเลยครับ ฝั่งโน้นกำลังอ่อนแอทั้งกองทัพและการเมืองภายใน ผู้นำคะแนนนิยมตกฮวบ ต้องการสร้างภาพและหาทางออก สับกำลัง ย้ายปืนใหญ่ ขยับโน่นนี่เป็นเพียงละครลวงตา แต่ถ้าเมื่อไรการเมืองเขมรจนตรอกจริงๆ ศึกชายแดนรอบใหม่อาจถูกจุดขึ้น เพื่อดึงกระแสชาตินิยมกลับคืน ไทยจึงต้องเตรียมพร้อมเต็มที่ เพราะแม้เราจะไม่อยากรบ แต่ถ้าเขาเปิดมาเมื่อไหร่ ก็จะเจอความจริงอันโหดร้ายที่มาม่ากาแฟกระป๋อง หรือหมูกรอบไม่สามารถช่วยกู้ศักดิ์ศรีกองทัพเขาได้อีกต่อไป ถ้าเขมรเปิดศึกอีก ไทยต้องปราบให้ราบคาบ ถ้ากัมพูชาคิดจะเปิดศึกกับไทยอีกรอบ บอกตรงๆเลยครับ อย่าเสียเวลากับการเกรงใจ อย่าให้มีรอบสามรอบสี่เหมือนหนังซีรีส์ยืดเยื้อให้ประชาชนปวดหัวอีกต่อไป ครั้งก่อนเขาเปิดมา ห้า วันเต็ม ผลคือสูญเสียเละเทะ เสียพื้นที่ เสียขวัญกำลังใจ แถมยังเสียคะแนนนิยมรัฐบาลตัวเองแบบดิ่งลงเหว ถ้าจะเปิดใหม่อีกครั้ง นั่นแปลว่าเขากำลังหาเรื่องเพื่อยืดอายุการเมือง ไม่ใช่เพื่อปกป้องชาติชายแดนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นถ้าเขากล้าลองอีกครั้ง ไทยต้องใช้โอกาสนี้ปิดเกมให้จบ ไม่ใช่แค่รับมือแล้วหยุดตรงกลางๆแบบที่ผ่านมา แต่ต้องกำราบให้เด็ดขาด จนอีกฝ่ายไม่กล้าลุกขึ้นมาสร้างปัญหาอีกในรุ่นนี้และรุ่นต่อไป พูดง่ายๆ คือ อย่าเล่นเกมตามเขมร แต่ให้ลบกระดาน กำลังทางอากาศไทยมี เอฟ สิบหก Gripen พร้อมอาวุธปล่อยนำวิถีสมัยใหม่ ที่เหนือกว่ากองทัพอากาศเขมร ซึ่งแทบไม่มีอะไรนอกจากเครื่องบินล้าสมัย ใช้ทีเดียวเข็ด กำลังทางบก ปืนใหญ่ไทยครอบคลุมได้ลึกกว่า ระยะยิงไกลกว่า ระบบเรดาร์ตรวจจับดีกว่า ถ้าเขมรกล้าล้ำเส้นเข้ามา ต้องเจอการยิงตอบโต้ที่ปิดเกม ไม่ใช่แค่ดันกลับ กำลังทางเรือ แม้ไม่ใช่สมรภูมิหลัก แต่ถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อ ไทยสามารถใช้กองเรือปิดเส้นทางลำเลียง ปิดอ่าว ปิดท่าเรือ ตัดเสบียงทางทะเลได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ความเร็วในการตัดสินใจ ครั้งก่อนเรายังถ่วงเวลาเพราะเจรจาและหวั่นเกรงภาพลักษณ์ระหว่างประเทศ แต่ถ้าคราวนี้เขาเปิดมาก่อน ไทยต้องสวนกลับทันทีและเอาจริงจนหยุดได้ นี่ไม่ใช่เรื่องของการรุกราน แต่เป็นการบังคับให้ศัตรูหยุดคิดว่าการหาเรื่องไทยคือการฆ่าตัวตายทางการเมืองและการทหาร พูดกันตรงๆเลยครับ อย่าพูดเยอะเจ็บคอ ถ้าเขาเปิดมาอีกรอบ ไทยควรใช้โอกาสนี้จัดการให้ราบคาบ ไม่ต้องเหลือช่องให้เขากลับมาป่วนชายแดนได้อีกเป็นร้อยร้อยปี เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ